ตัวนี้ก็คือ ZTEC ZD หกสองสอง เป็นฮับอเนกประสงค์หรือว่า Docking Station ดูนะ โอ้โห ขนาดเล็กใช้ได้เลยนะ นี่ดูนะครับ คือตัวนี้สามารถเป็น Hard Disk External ได้ เขาจะมีช่องใส่ เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู NVMe อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูที่ตัวเครื่องกันก่อนนะ ตรงนี้จะเป็นซิลิโคนนะทุกคน นี่ ซิลิโคนสามารถแกะได้ อ่า ซิลิโคนนะครับ แล้วก็วัสดุของตัวเครื่อง ตัวนี้จะเป็น Aluminium Alloy ข้อดีของ Aluminium Alloy เนี่ยก็คือแข็งแรงทนทานระบายความร้อนได้ดีกว่าเดิม มาดูที่พอร์ตต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพอร์ต Type C ตรงนี้จะเป็นไฟแสดงสถานะ เวลาเราเสียบใช้งานก็จะมีไฟขึ้นตรงนี้เป็นไฟสีขาวนะครับ พอร์ต พี ดี Charge รองรับชาร์จเร็ว หนึ่งร้อย วัตต์ ยี่สิบ โวลต์ ห้า แอมป์ พอร์ต Type C ตรงนี้จะเป็นพอร์ต Data พอร์ต ยู เอส บี เอ สอง ช่อง พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ สามารถเชื่อมต่อออกจอทีวีได้นะ สำหรับตัวอุปกรณ์เราสามารถเอา เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู มาใส่ได้ด้วยนะ แต่ที่เขาจำหน่ายเนี่ยเฉพาะตัวบล็อกไม่ได้มี เอส เอส ดี มาให้นะครับ อันนี้เราต้องหาซื้อมาใส่เองนะ ในส่วนของ เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู เนี่ยจะรองรับ M Key และ บี เอ็ม Key รองรับความจุสูงสุด สี่ เทราไบต์ ส่วน เอ็ม ดอท ทู เนี่ยรองรับ สองสองแปดศูนย์ สองสองหกศูนย์ สองสองสี่สอง และ สองสองสามศูนย์ สำหรับอุปกรณ์ในกล่องนะ อ่ะเดี๋ยวผมไปดูก่อน เขาก็จะมีสายชาร์จ Type C สายก็จะเป็นแบบ ซี ทู ซี มีโลโก้ ZTEC นี่มีไขควงมาให้เราด้วยนะครับ แล้วก็มีสกรู อันนี้จะเอาไว้ใส่ เอส เอส ดี แผ่นซิลิโคนระบายความร้อน แล้วก็จะมีในส่วนของคู่มือการใช้งาน มีภาษาไทยด้วยนะทุกคน นี่วิธีการติดตั้งนะครับ เห็นไหมอย่างข้อที่สี่นะครับ ลอกฟิล์มของแผ่นระบายความร้อน แล้วแปะบนการ์ด เอส เอส ดี แล้วดึงแผ่นฟิล์มด้านบนออก อ่า ประมาณนี้นะ สำหรับคู่มือการใช้งาน เขาจะมีน็อตให้เราไขนะครับ อุปกรณ์นี่มีมาครบเลยนะ ไม่ต้องไปหาเพิ่มเลยทุกคน นี่ถอดออกมาแบบนี้เลยนะ แล้วก็โอนถ่ายข้อมูลแบบเร็วด้วยนะ ความเร็วในการอ่านข้อมูล สามพันสามร้อย เมกะบิต per sec ความเร็วในการเขียนข้อมูล หนึ่งพันสามร้อย เมกะบิต per sec รองรับการใช้งาน พี ซี Windows ตั้งแต่ Windows เจ็ด ขึ้นไปนะ Windows เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สามารถใช้งานได้ Mac โอ เอส ได้ iOS ได้ iPad ได้ Android ได้ เขาก็จะมี ยู เอส บี ซี เราสามารถเอามาเชื่อมต่ออุปกรณ์ได้นะ อย่างเช่นตรงนี้ผมเสียบกับคอมใช่ไหม แล้วผมเอามือถือมาเสียบแบบนี้เพื่อโอนผ่านข้อมูลได้ หรือว่าจะเสียบเมาส์คีย์บอร์ดอุปกรณ์ต่างๆ สามารถเสียบได้นะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเชื่อมต่อในส่วนของการใช้งานปกติทั่วไปให้ดูนะครับ ประมาณว่าเดี๋ยวผมต้องการจะใช้งานหลายๆพอร์ตแล้วก็ชาร์จแบตไปด้วย ซึ่งผมเอาอะแดปเตอร์เนี่ยเสียบ เสียบแล้วนะ ช่องแรกเนี่ยจะเป็นพอร์ตชาร์จ รองรับ พี ดี Charge สามจุดศูนย์ ความเร็วสูงสุด ยี่สิบ โวลต์ ห้า แอมป์ หรือว่า หนึ่งร้อย วัตต์ อ่ากดสวิตช์ ที่มือถือตอนนี้ขึ้นกำลังชาร์จนะครับ เห็นไหม ตอนนี้ขึ้นกำลังชาร์จ ก็คือเราจะชาร์จไปด้วย แล้วก็พ่วงอุปกรณ์เสริมไปด้วย เดี๋ยวผมให้ดูมุมนี้ดีกว่า ตอนนี้เสียบชาร์จอยู่นะครับ แล้วก็ผมจะเสียบใช้งานเมาส์ไปด้วย ในส่วนของเมาส์เนี่ย ผมจะใช้งานเป็นแบบ ยู เอส บี Dongle อ่ะ เปิดสวิตช์ เสียบเมาส์ นี่ เห็นไหม เมาส์ทำงานแล้วนะครับ อ่ะ ยังไม่พอ อ่ะ ตามด้วยคีย์บอร์ด คีย์บอร์ดนะ ดูนะ สามารถใช้งานคีย์บอร์ดไปด้วยได้ ใช้งานเมาส์ไปด้วยได้ เสียบสายชาร์จได้ ยัง ยังไม่พอ เดี๋ยวจะลองเอาตัวแปลงหางหนูมาเสียบดู เดี๋ยวจะต่อลำโพงอีกหนึ่งตัว
และเราสามารถปรับ customize เองได้ นี่ถ้าใคร
โอ้โหไง
ก็สามารถปรับ
ดูนะ ดูต่ออุปกรณ์ทุกคน
กด save
สมมุติว่าเรามีมือถืออีกหนึ่งเครื่อง ต้องการจะชาร์จแบตไปด้วย ก็สามารถใช้งานได้เนี่ย พอร์ต Type C นะ เสียบแล้วดู เห็นไหมครับ ขึ้นชาร์จแล้วอะ เราสามารถใช้งานกับจอยเกม แฟลชไดรฟ์อะไรแบบนี้ได้หมดเลยนะทุกคน ถ้าเอามาใช้งานกับคอมพิวเตอร์ หรือว่าโน้ตบุ๊กที่มีพอร์ตการเชื่อมต่อน้อยๆ อันนี้ตอบโจทย์ อย่าลืมนะครับว่าเราสามารถเอาฮาร์ดดิสก์ เอส เอส ดี เอามาใส่เพื่อให้ตัวนี้เป็นตัวเก็บข้อมูลได้ด้วย ยิ่งถ้าคนใช้แท็บเล็ตหรือว่า iPad ในการทำงาน ผมว่าอุปกรณ์นี้ช่วยได้เยอะเหมือนกันนะ สำหรับราคาค่าตัวของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเอาเป็นว่าถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะโพสต์ลิงก์ปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์แรกให้ สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ เรียกว่าการใช้งานหลากหลายจริงๆนะ เป็นทั้งฮาร์ดดิสก์พกพา ฮาร์ดดิสก์ external พอร์ตเชื่อมต่อต่างๆ การใช้งานครอบคลุมมาก อ่ะ ไป ไปตามกันได้